อ่าอันนี้เป็น เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ อ่า เดี๋ยว จะทดลองนะ จะ สมมติว่าหยอดเหรียญหยอดเหรียญก็ อันนี้ตั้งอยู่ยี่สิบนะ สิบบาท ยี่สิบบาท พอ เครื่องทำงาน กล่องก็จะตัด อันนี้เป็นโปรแกรมซักนะฮะถ้าเป็นโปรแกรมอบจะไม่ตัดเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เครื่องทำงาน โอเค รีเซ็ตด้วย แอล ดี อาร์ นะ สมมติว่า เครื่องซักผ้าดับก็จะจบโปรแกรมนี่นะจบโอเค อ่ะอันนี้เป็นหยอดเหรียญนะโอเค อันนี้เป็นโปรแกรมเครื่องซักนะฮะ เป็น อีกค่ายหนึ่งนะเรา แต่ค่ายนี้รู้สึกจะไววิธีการใช้ก็คือสัมผัสที่หน้าจอนะหนึ่งครั้ง ให้ดังติ๊กเนี้ยมันจะ บอกว่าสแกนนี่เราตั้งยี่สิบนะฮะตามนี้นะยี่สิบว่ายืนยัน มันจะ generate ค่อนข้างเร็วนะอ่ะลอง สแกน ก่อนยืนยันมาให้ถ่ายเห็นด้วยดูว่ามันจะไวแค่ไหน กดยืนยันไปเลย ตัดพอมันตัดเงินปั๊บมันจะตัดพอเครื่องซักจะตัดนะแล้วเดี๋ยว เครื่องซักผ้าจะทำงานเนี้ยขึ้น พี โอ เนี่ยอันนี้เป็นโปรแกรมซักผ้านะ อันนี้เราตัดเพื่อป้องกันไม่ให้ ลูกค้ามาสแกน บางคนเขาอาจจะทดสอบเล่นทำให้เครื่องมันดับ อ่านี่เครื่องทำงานแล้วนะ วิธี เครื่องจบโปรแกรมไฟจะดับ แล้วก็ปิด แอล ดี อาร์ ปิด แอล ดี อาร์ อันนี้จะตัดนะ ลักษณะการทำงานจะประมาณนี้ อ่าแล้วก็จะติดรู้สึกจะจะไวนะตัวนี้สำหรับอันนี้จะไวมาก โอเค อันนี้เป็นโปรแกรมเครื่องอบผ้านะ ตั้งไว้นาทีละบาท สิบบาทก็สิบนาที เนี่ยสิบบาทสิบนาทีนะ อันนี้ไอ้นี่จะไม่ตัดนะครับ อ่าจะ สแกนได้อะไรได้ทั้งเพราะว่าเป็นเครื่องอบนะ เหรียญก็หยอดได้เนี่ย หยอดได้อันนี้เป็นเครื่องอบจะทำงานอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเครื่องซักจะตัดตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับวิธียกเลิก กดปล่อยหนึ่งครั้งกดแช่หนึ่งครั้ง โอเค
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ห้า ไลน์ ไอ ดี พี ซี เอ็น โอ โอ เอ็ม สามสี่ Facebook จันเจริญกิจ หรืออีเมล พี ซี เอ็น โอ โอ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ